ชมชาก้านะคะ ชาก้าค่ะ ที่นี่ Luleå สวีเดนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ยุงเยอะ วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกยุงก็เลยจะเยอะหน่อย นั่นนะคะ ป่าเข้ามานะคะ เข้ามาตรงไหน ออกตรงนั้นดีกว่า โอ้ <laughs> เข้ามายากเหมือนกันนะคะ อุ๊ ยุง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  นู่นนะคะ ยุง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  ยุงกัดแล้ว ยุงกัดแล้ว ยุงกัดหัวโตแล้วค่ะ วันนี้ร้อนมาก ชมดอก โอ้ย โอ้โห นู่นนะคะ จอดรถไว้นู่น ขาวๆ โอ้โห โอ้ย ร้อนนะคะ ยุง คงคิดว่าเรามาทำอะไร รถขับไปค่ะ เดี๋ยวไป ทาง เดินดีกว่า โอ้โห Luleå สวีเดนนะคะ สวีเดน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ท้องฟ้า อันนี้รอรถนะคะ รอรถเมล์ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์สวีเดนค่ะ แต่เป็นรถเมล์สายยาวนะคะ เมื่อกี้วันนี้แดดทั้งวันแล้วนะคะ ฝนก็ตก แดดออกฝนตก ฝนตกแดดออกดูสงสัยจะตกอีกนะคะ พอดีแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้อง รดน้ำ เอ่อ สตรอเบอรี่ให้ยุ่งยากนะคะ ความสุขเล็กๆความสุข ดูเด็กเขาเด็กเขาขับรถกันนะคะ <laughs> นี้เด็กวัยรุ่นหัดขับรถกันเยอะค่ะ ตู้จดหมายเลยค่ะ อืม เมื่อวานนั้นก็ แฟนขับรถชน กวางน้อยตรงนู้นนะคะนะ ที่มีป้าย ที่มีป้ายเตือนนะคะเห็นไหมคะ เหลืองๆนู้นนะคะ มีป้ายเตือนเตือนเอ่อเตือนให้ระวัง ม้านะคะแต่ว่าสัตว์ สัตว์กวางขึ้นมานะคะสงสัยเขาจะโดน ไฟดีดนะคะไฟดูด ไฟช็อต เขาเรียกไฟช็อตนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวฝนตกก็ดีเลยค่ะ ฝนตกก็ดีเลยอุ้ย อะไร